สำหรับใครนะครับผมที่ต้องการรับปั๊มค่า stat นะครับผมเพียงแค่จอย Discord ผมเข้ามานะครับผมแล้วก็ไปที่ห้องรับปั๊มค่า stat นะครับผมแล้วทุกคนก็มาดู rate ราคาอะไรตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเข้าลิงก์นี้ไปนะครับผม โอเคครับพอเราเข้ามาถึงหน้าเพจแล้วนะครับผมของ Edit เหมย Shop นะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับทำการทักไปพูดคุยสอบถามกับทาง Edit เหมยได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ไปฝากกดติดตามช่อง Edit เหมยด้วยนะครับผมเพียงแค่พิมพ์ไปว่า Edit เหมยนะครับผมแล้วก็เข้ามานะครับแล้วก็กดติดตามไปตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคก็อย่าลืมนะครับเพจนี้นะครับผมฟาร์มไวนะครับผมราคาถูกฟาร์มดีไม่เกรียนนะครับผมแนะนำ เพจ Edit เหมยได้เลยนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาติดต่อสอบถามที่เพจนี้ได้นะครับผมโอเคไปชมคลิปกันเลยครับผม
อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับรายการ diw tv นะครับผม วันนี้ก็อยู่กันใน map Ropiece กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวผลโกมุโกมุนะครับผมเป็นผลของลูฟี่นะครับมังกี้ดีลูฟี่พระเอกของเรานั่นเองนะครับผมโอเค จะมี skill อะไรบ้างมาดูเลยครับผมโอเคครับ skill แรกนะครับผมโดยการกดตัว R นะครับผม อ๋อเป็นหมัดปืนกลนะครับผมใช่ไหม มันเป็นหมัดปืนกลยางยืด แต่ทำไมมันมีมือเดียววะ ดูอีกรอบดูอีกรอบ เฮ้ยยอดต่อยกับหลังอ๋อตามเมาส์ด้วยนะครับโอเค skill ตัว R ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อไป skill ตัว T เอ้ย มันทำสลับกันป่ะวะเนี่ย <laughs> มันทำสลับกันวะนี่มันต้อง โอ้โห เดี๋ยวดูนะ เป็นเหมือนหมัดปืนยางยืดนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นหมัดปืนยางยืดนะครับผม โอเคต่อไป skill F อู้ โอ้ย skill นี้ลืมชื่อ <coughs> ผมลืมชื่ออ่ะทุกคน ลืมชื่ออ่ะมันชื่ออะไร ลืมลืมเอาใหม่ ปึ๊บ อุ้ยอลังการนะครับผมแขนใหญ่มาก อืม นี่โอ้โหต่อยต่อยจะเป็นแบบนี้นะ one shot ปึ๊บ ยืดยืดได้ใจนะผม ฟืบปึ๊บ <laughs> ไม่โดนแล้วต่อไปกดตัว G อุ้ยอุ้ยปึ๊บ เอ้า อ๋อตายแล้ว ผมลืมนะว่า skill นี้ชื่ออะไรนะผมลืมเหมือนกันนะครับผม มาอะไรอะ ไม่รู้ว่าผมลืมผมไม่ได้ดูวันพีซนานแล้วนะครับตอนนี้ปล่อยให้ตอนมันไปแบบเยอะๆค่อยกลับมาดูนะครับผมโอเค จะมาทวน skill กันนะผม skill อันแรกหมัดปืนกลปะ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  ต่อไปอ่าหมัดปืนยางยืดไหมปึ๊บ ต่อไปตัว F นี่ ปึ๊บบาซูก้าไม่ใช่ อันนี้หมัดอะไรไม่รู้เนี่ยอันนี้ลืม เป่าลมปึ๊บ แต่ผมไม่รู้นะว่ามันมีเกียร์สี่หรือเปล่านะเดี๋ยว อันนี้เครื่องฮาคิหรืออะไรโอเคเดี๋ยวผมลองเครื่องฮาคินะผมแล้วต่อยดู กดผิด skill ตัว G โอ้ เครื่องฮาคิเยเค โคตรเอาเนาะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผมได้เครื่องฮาคิด้วยก็โคตรเท่นะครับ อุ้ยเมฆลง เมฆลงมาแล้ว ฮาคิสังเกตเปิดปิดเพื่อ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมหรืออยากให้ผมทำแนวแบบมารีวิวหรือไปเล่นแบบอื่นบ้างอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมผมก็ถ้าผลงานผมไม่ดีพอผมก็จะ ปรับปรุงให้นะครับก็บอก ส่วนเสียอะไรบอกผมมาก็ได้นะครับผมจะพยายามปรับปรุงแก้ไขนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ ซับด้วยไปละบาย